ทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาได้หน่อไม้อันน้อยๆนี่ เป็นอ่า เขาเจ้าเอามาขายในตลาดทุกคน เฮาจะเอามาแกง แกงแบบเป็นหน่อน้อยๆแบบนี้เลยนะ ก่อนอื่นเราก็จะตัดอันนี้ออกเพราะว่าอันนี้มันจะแข็งทุกคน ตัดออกก่อน เดี๋ยวลองชิมดูดิ อืม เป็นหน่อไม้สดทุกคน เฮาจะเลือกเอาแต่อันตัวน้อยๆทุกคนไปแกงทุกคน แซ่บหรือเปล่านะ จะแกงแซ่บหรือเปล่าเนาะ ใบออกทุกคนใบอันโตน้อยๆออก เห็นไหมคะเห็นไหมคะ มันมีป่องนี่มันแบบอันแข็งๆอะนะทุกคนตัดออก อืมบางอันมันก็อันนั้นเด้นี่ มันมันมีกลิ่นเหมือนหน่อไม้เปรี้ยวเลยอะ ทุกคน นี่จ้ะทุกคนแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำ มันมันเหมือนกับแบบว่ามันมีอันหน่อไม้เปรี้ยวปนมาแล้วก็มีหน่อไม้สดปนมานะจ๊ะคือมันรวมๆกันมา เราเอาไปต้มน้ำก่อนจักน้ำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนนะทุกคน ไปต้มก่อนบาดหนึ่ง ระหว่างที่อันต้มหน่อไม้อยู่ทุกคน เราจะมาเตรียมผักค่ะ เตรียมเครื่องแกงเครื่องผักอิหยังของเรานี่ค่ะ น้ำยานางเราก็ซื้อมาเป็นขวดเลย ยุ้ย ล่มแล้ว อันนี้มากินกับ ทุกคนเบิ่งผักขะแยงนา งามงาม นี่ค่ะ ใบสวยมากทุกคนแบบ หอมอ่ะ เราเฮาสิใส่แต่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยว ครึ่งหนึ่งเฮาสิเก็บเมี้ยน สิบบาทแบบได้เยอะมาก ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเฮาสิเก็บไว้ ไว้กินกับตำถั่วทุกคน ข้อยเชื่อว่ามันต้องแซ่บแน่นอนตำบักถั่ว กินกับใบขะแยงนา เอิ้นคือกันบ่ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นคือกันบ่ บ้านข้อยเอิ้นผักขะแยงนา ตำถั่วเนาะ ใส่อันบักกอกนำ บักกอกป่า บักกอกบ้านนอกเฮานะทุกคน ต้องอร่อยแน่เลย มีแอบเน่ามาเราต้องเก็บออกก่อน เครื่องทุกอย่างซื้อมาจากตลาดเบิด ยี่สิบบาทมันก็พอซื้ออยู่ทุกคน อันนี้เอาออกก่อน ต้องไปล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงก่อน อันนี้เพิ่นขายเป็นว่า ขายรวมกันเลยทุกคนเนาะ ช้ำ ช้ำหนัก ให้มาแบบว่าชุดหนึ่งนี่พอเลยนะ แกงนี่ บ่ต้องแบบว่าซื้ออย่างอื่นเพิ่มเลย ยี่สิบบาทขาดโต แถมฮอดเห็ดน้อยๆ พวก มีบวบ มีฟักทอง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งของเรานั่นก็คือ นางฟ้าค่ะ แล้วก็เนื้อหมู นางฟ้ากับนางฟ้าดอก เบิ่งนางมาสิจัดการ เดี๋ยวเราจะต้องไปล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะทุกคนนะ อันนี้นะคะ เก็บออกก่อน ตัดโยนไป เด็กน้อยเป็นหยังน้อ ไม้กอด ไม้กอดอีหยังน้อ เดี๋ยวจัดการเห็ดนางฟ้าก่อน หั่นแล้วแล้วจะเอาไปล้างบาดเดียวทุกคน แล้วก็มารอ เทน้ำหน่อไม้ทิ้งไป ต้มน้ำ น้ำหนึ่งก่อน จึงมาแกง ใส่ตอนใหญ่ๆเลยนะทุกคนเนาะ จั่งน่ากิน ดอกใหญ่ๆ จั่งแซ่บ แกงใส่ไข่มดแดงเนาะทุกคนเนาะ คือสิแซ่บ ใส่ยอดผักติ้วอ่อนๆ มันจะอร่อยมากเลยนะ เว้ามาแล้วก็อยาก อยากไปเบิด เฮ็ดกับข้าวก็ขี้คร้าน ผู้ข้านี่ล่ะค่ะขี้คร้าน เฮ็ดได้แต่ของง่ายๆ เฮ็ดได้แต่ของถนัดของเจ้าของ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาด บ่ว่าสิเป็นผัก เป็นเห็ด เป็นผักขะแยง เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน จักหน่อยจั่งมาใหม่ มาค่ะทุกคน เฮาเอ่อต้มหน่อไม้แล้วแล้วนะเนาะ นี่เราก็จะมาทำการตำเครื่องแกงเด้อทุกคนวันนี้เด้อ ตั้งกล้องเองทำเอง โอ้ย เมื่อย แต่ก็อยากเฮ็ด บอกเลย มาค่ะ มาค่ะ มาซอยเฮ็ดกับข้าวแหน่ทุกคนเอ้ย มาซอยแม่ยายนี่ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวแหน่ ขี้คร้านแต่ก็กินเก่งๆดอก พวกเขามาข้อย มามาแต่ร้านพู้น มามาแต่ตลาดพู้น ความข้อยดุข้อยมัน มันบ่แม่นสิว่า นี่ขนาดเตรียมมาแล้วนะเนี่ย แบบว่าเตรียมพร้อมมาเบิดแล้วก็มาแกง กว่าสิได้กินแต่ละอย่างแต่ละแนว มาแล้ว บ่นแล้วบาดนี้ จ่มแล้วบาด
เที่ยว เที่ยวพักผ่อน
ใส่อู้ นี่ค่ะทุกคน ตำข้าวเบือก่อน
อยากมาเที่ยวพักผ่อน ให้หนู หนูพูดตรงนะ ให้หนูพูดนะ ไม่หนูพูดตาม
ว่าไงคะลูก
ทำไมมันขยับอ่ะ
ไหนคะ
ไม่อยากแม่มันขยับ
ขยับหมายถึง
<laughs> มันขยับอย่างแม่ทุกคน
คน
มือแม่มี
มันสิกระเด็นเข้าตาด้วยค่ะ
เด็กน้อยค่ะเด็กน้อยไม่น่ากับแม่
ใช่มีเด็กน้อยมานั่งเฝ้าแล้วนึง
เด็กน้อยมอง นี่ครับเด็กน้อย แล้ว เด็กน้อยไม่เป็น
ให้กำลังใจแม่เหรอ
เสียงดังทุกคนโมเสียดังครับทุกคน
บ้านเขาอยู่ติดถนนเนาะมันก็ต้องเสียงดังตัว
วันนี้ วัน
โอ้ย
ต่อไปแม่ปวดหัวครับ
มันกระเด็น มันกระเด็นถึงหน้าผากตัว
แม่ ต่อไปครับ
ได้ล่ะ
คน ทุกคนต่อไป
เบิ่งก่อนแหมต่อไปมันเป็นจั่งใด ต่อไปมันก็สิกินได้บ่ล่ะ
แม่ใส่อันนี้ยัง
ยังยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นลูกรอก่อนนะคะคนเก่ง
ตึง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 
อืม
แม่อันนี้ใส่ไปแล้วอันนี้ใส่แล้ว ถ้าไปยายใส่อันนี้นะแม่
โอ้ อะไรในมือ
นี่
อันนั้นชื่อว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าปลายาเหรอ
แม่ไปยา
ได้แล้วทุกคน
แม่เอาไปยาไป เทไปยาไหม
ยังยังไม่ได้เทปลาร้าเลยใจเย็นหัวหน้า
อ้าว ทำไมมีปลาร้านะ
ก็มันเป็นขวดปลาร้าเนอะเธอกระได
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวปวดหัวแล้วดูปวดหัว
ทำไมแค่นี้หนูปวดหัว
อ้าว ต่อไปใส่น้ำครับใส่น้ำเขียว
น้ำยานาง น้ำยานางไหนพูดสิ
ทุกคน ทุกคนน้ำยาครับทุกคน
อ่าน้ำยานางนะครับทุกคน
ต่อไป คืออะไรครับทุกคน
ต่อไปคืออะไรคะ
เออ
ต่อไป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 เราจะ
ใส่อันนี้ครับทุกคนไม่ไม่เดี๋ยวพูดเอง
ใส่ โอ้เปิดได้ด้วยเหรอเก่งทวาไหนดู
เอา ทุกคนต่อไป ใส่อะไร
อันนี้ เกลือค่ะทุกคนนั่น
ใส่เกลือครับทุกคน
ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มบอก
ไม่ต้องใส่เยอะครับทุกคนเดี๋ยวมันเค็มครับทุกคน
นี่ค่ะ นั่น ไอแล้วนึ่งบาด
ต่อไปอันนี้
อันนี้คือชูรสค่ะ
ต่อไปชูรสครับ
ใส่ชูรสเลยบอกว่าใส่ปลาร้าก่อนบอก
เอา
ต้องใส่ปลาร้าก่อนนะ
ใส่ปลาร้าก่อน
อ่าต่อไปทุกคน
ใส่ปลาร้าครับทุกคน ก่อนกันหนึ่ง
หืม
ก็ทุกคน
ขั้นตอนต่อไปคือการใส่ปลาร้านะคะ
ใส่ปลาร้าครับเดี๋ยวมันเปรี้ยว
อะไรคือมันเปรี้ยวมันเพิ่มรสชาติความแซ่บ
อุ้ยเดี๋ยวน้ำครับอุ้ยครับ อันนี้พริกเป็นเผ็ดครับทุกคน อุ้ย
มีไผเว้าเก่งสู้ลูกข่อยดอก เรื่องเว้านี่ลูกข่อยเว้าเบิดมื้อ
อุ้ยชิบะดีดี
พูดเก่งแม่ว่าหนูพูดเก่งหนูเป็นคนพูดเก่งพูดเก่งชนะเลิศเลยเบเบ้ เยี่ยม เว้าจนพ่อกับแม่นี่เว้าบ่ทันอายแห้งแล้วอายแห้งบ่สู้
แม่หนูพูดเอาถูกไหม
ชูรส
เอา
บ่ให้เบิ่งโดนให้เบิ่งแป๊บเดียว
เอา
เดี๋ยวสิตกใจ อืม แล้ว ปรุงแล้วเออยกออก ยับมาหม้อหน่อไม้ข่อย
แม่หนูช่วยนะ
อุ้ยบ่ต้องซอยดอกต่อไปใส่เนื้อจ้ะ
เค็มนะ
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อหมู
ทุกคนต่อไปใส่เนื้อครับทุกคน
เนื้อหมูครับทุกคน หนูพูดสิ ใส่เนื้อหมูครับทุกคน
แม่หนู แม่หนูไม่พูดละ หนูกลับดูไปดูนะ
เหรอ
ถ้าหนูไม่ดูนะ
อืม
เดี๋ยวหนูดู แม่พูดไปเลย
เอาให้แม่พูดไปเลยเหรอหนูดูอย่างเดียวเหรอ
ไม่หนูดู
อ๋อหนูจะเป็นคนดู ให้แม่เป็นคนพูดใช่ไหม
หนู ไม่ได้หนูไม่เล่นเกมเนี่ย
อ๋อเออเอาไป
หนูไม่เล่นโทรศัพท์เนี่ย
อืมอืมบ่กวนทุกคนอ่ะเชิญค่ะ ผู้ใดฟังออกก็เม่นมาบอกได้เลยทุกคน
แม่หนูไม่ว่างนะ แม่อย่าพูดกับหนูนะเดี๋ยวหนูไม่ว่างนะ
หนูไม่ว่างแล้วเหรอ
หนูไม่ว่างหนูไม่ว่างเดี๋ยวไม่ว่าง
หนูทำไมอยู่หนูถึงไม่ว่าง
ไม่ว่างหนูพูดไม่ว่าง
อืม
หนูไม่ว่าง
อืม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 งานบ่ว่างก็บ่ว่างลูกเอ้ย บ่ว่างก็บ่เป็นหยัง ไม่พูดไม่ว่าง ชวาบลงไป
แม่ทำไมมันเยอะเกินไปอ่ะ
ล้างครกล้างสาก ยังบ่เบิดอยู่ เก็บไว้ล้างนี่ เดี๋ยวล้างเกลี้ยงโพด เดี๋ยวสิมีไปล้างนะ นี่ ใส่เบิด น้ำเขียวๆ นี่ เดี๋ยวเราจะยกไปตั้ง ใส่เตา ไปใส่เตาค่ะทุกคน ไปใส่เตาก่อน ใกล้สิได้กินแล้วล่ะ ข้อยว่า วางหม้อเด้อจ้า ไปล้างมือก่อนจักหน่อยจั่งมา ช่วงนี้ต้องคนดู๋ๆ ทุกคน เดี๋ยวข้าวเบือติดก้นหม้อ เดี๋ยวมันก็สุก ใจเย็นๆ เด้อ เห็นบ่ทุกคน น้ำเริ่มหลายแล้ว ตอนแรกน้ำน้อยเดียว นี่ยังไม่ลงเห็ดนะนี่ ถ้าลงเห็ดนี่น้ำหลายกว่านี้อีก ว่าแล้วก็เอาเห็ดลงดีกว่า ทุกคน เดือดแบบว่าโว้ยข่อยสิได้กินแล้วตัวนี้เนาะ หลังจากที่รอมาเนิ่นนานนะจ๊ะรักเห็นไหมเห็นไหม อืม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 ถ้าให้อันฟักทองมันสุกทุกคน เดี๋ยวเราก็กินได้แล้วเนี่ย เห็นบ่เจ้าเบิ่งเห็นบ่น้ำขอซีมก่อนค่ะจักหน่อยอืมแซ่บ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 ให้มันเดือดไปก่อนทุกคนจักหน่อย เดือดไปก่อนเดือดไปเรื่อยๆทุกคนมันได้ที่แล้วขอว่าข่อยเริ่มรอบ่ไหวแล้วอืมนี่หอมไปแปดบ้านพี่น้องเจ้าว่ากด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 ลงให้น้ำแกงมันเสร็จค่ะปิดแก๊สก่อนเด้อโอ้ยร้อนต้องขออภัยเพื่อนบ้านมาณที่นี้ด้วยนะคะที่กินผักขะแยงข่อยเฮ็ดให้หมู่เจ้าหอมสุดยอดบ่เจ้าว่าเนี่ยค่ะว้าไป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 ตักใส่ถ้วยไปตักใส่ถ้วยทุกคนหาถ้วยก่อน เราผู้ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง หาเอาหน้างานอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม มาค่ะ มาค่ะ ผักขะแยง กินเอาจนแบบว่า จุกๆไปเลยค่ะ จุกๆไปเลย กว่าสิได้กินเนาะทุกคน หาเป็นถารอเป็นรอ นี่ค่ะ นี่จ้า นี่จ้า กับข้าวง่ายๆสไตล์บ้านเฮา ต้องพูดว่ากับข้าวง่ายๆสไตล์คนขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวคือแม่นิดจ้า ไปไปกินข้าวทุกคน ไปกินข้าว มาค่ะทุกคนลงมือลงมือ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
มาลีลำทำเพลง
หนึ่ง
ตอนหมูตักเอามาไว้ก่อน
หนึ่ง
มันสุก
หนึ่ง
อ่ะอร่อยมาก
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งพ่อกินอันนี้ไม่ได้
คือสิฮ้อนฮ้อนทุกคน
กินได้
อืม
พ่อกินอันนี้ไม่ได้นี่เราเอาดินออกแค่
ครับ
มันกินได้ลูก มันเป็นผัก
อืมอืมอืม
ทุกคน แซ่บแซ่บ
พ่อกินอันนี้สิพ่อกินอันนี้โอ้ยใช่ไหมน่ะ
อร่อยมาก
พ่อกินซะหมดเลยเดี๋ยวหนูเอาดินออก
อื ม ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว ไปกินข้าวกันเลยจ้า หิวแห้งห้าง ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว ไปอีหลีบัด